เคยได้ยินไหมคะ เวลาที่เราท้องเสีย มีคนบอกว่าให้กินนมเปรี้ยวเพื่อทำให้อาการท้องเสียนั้นดีขึ้น จริงๆแล้วควรจะกินนมเปรี้ยวไหม หรือว่านมเปรี้ยวมีกลไกยังไงทำให้อาการท้องเสียนั้นดีขึ้นได้ มาฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ นมเปรี้ยวนั้นสามารถแก้อาการท้องเสียได้จริงไหมนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าเวลาที่เราท้องเสียเนี่ยนอกเหนือจากการดื่มเกลือแร่แล้วนะคะ ยังให้ดื่มนมเปรี้ยวด้วยนะคะ คล้ายๆกับว่านมเปรี้ยวจะช่วยไปปรับลำไส้ทำให้อาการท้องเสียนั้นดีขึ้นนะคะ จริงๆแล้วนั้นนะคะ อาการท้องเสียนั้นมีจากหลากหลายสาเหตุนะคะ ที่เจอได้บ่อยก็จะเป็นท้องเสียแบบเฉียบพลันค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสก็ได้นะคะดังนั้นการที่เราดื่มนมเปรี้ยวเข้าไปในอาการท้องเสียแบบเฉียบพลันอาจจะไม่ได้ช่วยนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะทำให้อาการนั้นเป็นมากขึ้นก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่าสาเหตุก็ถ้ามาจากเชื้อไวรัสตัวโพรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอาจจะไม่ได้ไปทำให้จุลินทรีย์ดีนั้นเพิ่มขึ้นแล้วมาต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้ อันนี้เป็นไปได้ค่อนข้างยากเลยค่ะ ดังนั้นถ้ากรณีท้องเสียแบบเฉียบพลันก็ไม่แนะนำว่าให้ดื่มนมเปรี้ยวเนาะ บางคนดื่มไปแล้วอาจจะมีอาการเพิ่มมากขึ้นก็ได้ หรือว่าตัวน้ำตาลในนมเปรี้ยว หรือว่าตัวนมเองนะคะ จะไปทำให้ระบบการย่อยมันมีปัญหา แล้วก็ทำให้ท้องเสียเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้อาการท้องเสียนั้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับกรณีที่2ค่ะ เป็นการท้องเสียแบบเรื้อรังนะคะ ในกรณีนี้ก็เป็นได้จากหลายสาเหตุเลยค่ะ แต่ถ้ามีสาเหตุมาจากการที่เรากินยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อมากจนเกินไป จนทำให้เชื้อแบคทีเรียที่เป็นเชื้อประจำถิ่นของเรานะคะ มันลดน้อยลง แล้วโดนโจมตีจากเชื้ออื่นๆเข้ามานะคะ อันนี้การที่เราดื่มนมเปรี้ยวเข้าไปจะช่วยปรับสมดุลลำไส้ได้นะคะ กรณีนี้สามารถที่จะดื่มนมเปรี้ยวได้ค่ะ คำว่านมเปรี้ยวที่กล่าวถึงนะคะ ต้องเป็นนมเปรี้ยวที่มีเชื้อจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่นะคะ ถึงจะสามารถช่วยกรณีนี้ได้ค่ะถ้าเป็นนมเปรี้ยวที่มีการผ่านพวกความร้อนต่างๆ เชื้อจุลินทรีย์ก็จะตายนะคะ ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ หรือแม้แต่คุณภาพในการขนส่งของนมเปรี้ยวต่างๆนะคะ กรณีที่เป็นนมเปรี้ยวที่บอกว่ามีเชื้อจุลินทรีย์ที่ดี เขาจะเขียนไว้ข้างขวดนะคะ แต่ว่าถ้าการขนส่งหรือว่าการเก็บที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะทำให้เชื้อจุลินทรีย์นั้นตายได้เหมือนกัน ก็เป็นข้อพึงระวังอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ โดยสรุปก็คือการดื่มนมเปรี้ยวนั้นจะช่วยทำให้อาการท้องเสียได้ดีขึ้น จะช่วยทำให้อาการท้องเสียนั้นดีขึ้นได้ในบางกรณีค่ะ เนื่องจากว่าโพรไบโอติกในนมเปรี้ยวนั้นสามารถที่จะช่วยปรับสมดุลลำไส้ให้กลับมาคืนเหมือนเดิมได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์นมเปรี้ยวที่เหมาะสม แล้วก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์นมเปรี้ยวที่มีโพรไบโอติก หรือว่าเขาจะเขียนว่ามีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้ผู้อื่นได้รู้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เข้าใจผิดๆค่ะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานด้วยค่ะ ครั้งต่อไปอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเกร็ดสุขภาพอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวมาทำให้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ นอกเหนือจากช่องทาง YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ซึ่งอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ยังมีช่องทางอื่นๆ ได้แก่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพ สามารถติดตามทั้งคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆได้เลยค่ะ กดถูกใจแล้วก็กด See First เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ล่าสุดของเราด้วยนะคะ และสำหรับใครที่เล่น LINE แล้วก็ TikTok เราก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ อัพขึ้นทั้ง 2 ช่องทางนี้ด้วยค่ะ เข้าไปที่ @banditphysio แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป อย่าลืมสมัครสมาชิกทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ